ครับตอนนี้ผมอยู่กับตัว Honda ที่เป็นHonda Hybrid นะครับเป็น Honda Accord รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว ที่เป็นลักษณะของตัว โครงสร้างเป็น ตัวอะคริลิกนะฮะที่สวยงามมากนะครับ เป็นจอแล้วก็จะมีช่องใส่ ปรับอุณหภูมิปรับวิทยุต่างๆนะครับจอนี้ก็แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนจอกันเลย นะครับ ส่วนตัว มีช่องใส่ DVD อยู่ด้านบนด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็หัวเรานี้ก็มีหูช้างที่เป็นแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่อยู่นี้ ครับแล้วก็สำหรับ Honda Accord ตัวรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นไฮบริดนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีตัว ที่จับในการเปิดอยู่ฝั่งนี้นะครับมีกล้องถอยหลังที่เป็นแบบนี้อยู่ตรงกลางพอดีเลย นะครับห้องโดยสารก็ ดีนะครับห้องเก็บของก็ใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ ใหญ่กว้างแล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยก็จะมี ลำโพงอยู่ด้านล่างซึ่งเป็นลำโพงที่มี ขนาดที่ ใหญ่ทีเดียวนะครับ เป็นข้างในเป็นเคฟลาด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีซับนะฮะเป็นเสียงกลาง น่าจะเป็นประมาณ8นิ้วนะครับจะมีลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีฝั่งนี้เห็นไหมฮะ สำหรับรุ่น พวกนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีลักษณะของให้เสียงเบสได้ดีและ